คุณยังลังเลอยู่หรือเปล่าครับว่ารถกวาดถนนยังจำเป็นอยู่ไหม คุณจะไม่ลังเลอีกต่อไปถ้าได้รู้จักกับรถกวาดของบางกุ้งกลการ รถกวาดบางกุ้งช่วยประหยัดคนครับใช้คนเพียงคนเดียวพื้นที่ใหญ่แค่ไหนแค่คนเดียวก็เอาอยู่กว้างแบบเนี้ยจ้างคนกวาดไม่ไหวหรอกครับนอกจากจะประหยัดคนแล้วยังประหยัดเวลาอีกด้วย ลองคิดดูสิครับว่าพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ถ้าใช้คนกวาดต้องกินเวลาทั้งวันแน่นอนแต่รถกวาดบางกุ้ง ใช้เวลาเพียงครึ่งเดียวก็เสร็จเพราะเป็นยี่ห้อเดียวที่ใช้ระบบ Double Drive และส่งกำลังจากล้อหลังด้วยเพลาปั่นทำให้มีแรงกวาดเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่ารถกวาดบางกุ้งเป็นเจ้าแรกที่ใช้ระบบเพลาปั่นจึงทำให้มีกำลังที่เหนือกว่า แรงกว่าเร็วกว่าและสะอาดกว่าเห็นๆครับข้อต่อมาคือคุ้มค่า โครงสร้างเหล็กหนาแข็งแรงทนทานอายุการใช้งานนานกว่า10 ปี ตกต่อปีก็แค่ 30,000 บาทเองครับ สุดท้ายนี้เรื่องบริการหลังการขายก็หายห่วงได้เพราะมีทั้งการรับประกันตรวจเช็คสภาพรถและมีอะไหล่รองรับตลอด10 ปีเราดูแลให้ตลอดครับ การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศข้อดีขนาดนี้ช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ เลือกให้คุ้มเลือกให้ดีรถกวาดถนนต้องบางกุ้งกลการเท่านั้น